สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมบัวกระทิงนะ ของค่าย FC ค่ะอ่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเหมือนเดิมเลย scatter สามตัว เข้า free game นะ แล้วข้างใน free game ก็จะเก็บบัวกระทิงจัดไปวันนี้เราจะเริ่มต้นที่ bet สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบก็พอ ทุนมาแสนเดียวนะ มาดูกันว่า scatter แรกของเราเนี่ย พี่แกจะจ่ายเราเท่าไหร่นะเพื่อน มาดูกันขออนุญาต เพื่อนๆได้ยินปะ ดอกละสามพันก็โออยู่นะ ขออนุญาตเรเหมือนเดิมของเรา พี่กัน hack map ขออนุญาตเรแล้วเรกันต่อเอ scatter จะไม่มาเลยหรือ ไม่มาจริงวะวันนี้พี่บัวลืมเอา scatter มาด้วยหรือเปล่าวะบ้าน่ะเอามาแล้วนะเข้าที่ bet หกร้อยดอกแรกอย่างห้าวสะสมบัวทองนะเพื่อนให้บัวทองมาเคมาแล้วหนึ่งเพิ่มหนึ่ง free spin เดี๋ยวว่ามาตัวเดียวเถอะเว้ยอ่าจะเป็นจะเปลี่ยนเหยี่ยวให้กลายเป็นบัว เก้าพัน โอเค มันไม่ big win นะ เก้าพัน มันจะไม่ big win ให้เรา อีกสักทีเพื่อนก่อนจากกันไป โอเค ประมาณนี้เลยละกันนะ ไว้วันหลังได้ให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีค่ะ